เห็นแบบนี้แล้วคิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง คิดฮอดบ้าน คิดฮอดมัดกล้า คิดฮอดการดำนาบ่พี่น้อง นี่เห็นมัดกล้าตั้งไว้แบบนี้ เห็นต้นข้าวกำลังปักดำไว้แบบนี้ พี่น้องคิดฮอดบ้านบ่น้อ พู้นมีเสียงนก เสียงนกตูมฮ้องอีกพี่น้องเอ้ย คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง พู้นเสียงนกฮ้อง นกฮ้องตุ้มตุ้มตุ้มพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ พู้น เพิ่นกินข้าวบ่ายแล้วเพิ่นก็ไปหลกกล้าอยู่พู้นล่ะพี่น้อง เอามาเตรียมดำแบบดำแบบนี้ครับ มื้ออื่นครับมาดำต่อนี่ครับ คิดฮอดบ้านบ่ล่ะพี่น้อง เห็นมัดกล้าแนวนี้แล้วคิดฮอดบ้านบ่ครับ นี่ล่ะวิถีอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ของแท้ครับ นี่ล่ะวิถีอีสาน ดำนาแล้วก็ขึ้นไปหลกกล้ายามบ่ายๆแบบนี้ล่ะครับพี่น้องครับ